และนี่ก็คือปัญหาอย่างหนึ่งนะครับของการนำปูธรรมชาตินะครับ ขึ้นมาเลี้ยง ควร จะศึกษาหรือดูให้ดีก่อนนะครับ ว่าปูที่เรานำมาเลี้ยงนั้นน่ะ มันจะมีปรสิตตามมาด้วยไหมนะครับ ควรที่จะกำจัดปรสิตออกนะครับ มีหลากหลายวิธีการนะครับ ด้วยการกำจัดปรสิต อันนี้ฝากให้ทุกๆฟาร์มนะครับ สนใจแล้วก็ดูแลเขานิดนึงครับผม นี่นะครับ หลังจากตรวจพบว่ามีปรสิตอยู่ในน้ำนะครับ ในบ่อ ตอนนี้ก็กำลังทำ พี พี บูม นะครับ ก็คือการให้ด่างทับทิมกับเกลือนะครับ งานเข้าเลย นี่นะครับ บ่อนี้เป็นบ่อ ต้นกำเนิดเลยนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะ ปูก้ามขาวธรรมชาติที่เราเอาขึ้นมาเลี้ยงด้วยหรือเปล่านะ มาเลยติดปรสิตมานะครับ อันนี้ก็จะสังเกตว่าน้ำก็ออกจะ สีแดงๆสีชมพูหน่อยนะครับ อันนี้ก็ทำไปแล้วบ่อนี้นะครับ เดี๋ยวต้องลองสุ่ม อีกครั้งหนึ่ง ส่วนบ่อนี้เรากำลังทำนะครับ ก็กำลัง ให้น้ำด่างทับทิมกับเกลืออยู่นะ สงสัยวันนี้ต้องงดอาหารเย็น อันนี้หลังจากที่เราทำไปแล้วนะครับ รอบหนึ่ง นะ จะสังเกตเห็นว่าน้ำเนี่ยใสใสจริงๆครับ พอเราทำไปแล้วเนี่ยเขาใสมากนะ บ่อนี้เราก็เลย ทดลองเอา ปลา ปลาหมอนะครับ ทดลองเอาปลาหมอมาเลี้ยงก่อน ว่าเอ๊ะคุณภาพน้ำที่เราทำไปแล้วเนี่ยเขาจะอยู่อาศัยได้ไหมก็เจริญเติบโตดีนะครับร่าเริงกันดี นะ ส่วนอันนี้เป็นบ่อน้ำเสียนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมารอดูพรุ่งนี้ครับว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล น้ำตาลเข้มหรือน้ำตาลอ่อนนะครับ แล้วก็จะใส่ ด่างทับทิมกับเกลือลงไปอีกนิดหน่อยนะครับเพื่อดูว่า ค่าน้ำของเขาน่าน่าจะได้หรือยังนะครับเพราะปกติจะต้องอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะเราถึงจะรู้ว่า น้ำ น้ำเนี่ยกำจัดปรสิตไปออกออกไปหรือยังนะครับ อ่าส่วนอันนี้นะครับจะเป็นน้ำหลักนะครับ ที่เราเติมเกลือกับ ด่างทับทิมลงไปนะครับ ตอนนี้น้ำก็จะได้สีประมาณนี้นะครับ สี เอ่อสีแดงอ่อนๆนะครับก็ยังไม่ถึงกับม่วงนะฮะ ยังไม่ถึงกับม่วงมากนะครับก็ยังจะไม่เป็นอันตรายเนาะต่อสัตว์น้ำนะครับใครที่จะผสมก็ พยายามระวัง นะครับเรื่องของการใช้ปริมาณของด่างทับทิมนะครับ เราใช้ ไม่ถึงกรัมนะครับ เราบ่อเนี้ยเราใช้ไม่ถึงกรัมนะ แล้วก็เกลืออยู่ประมาณ สามถึงห้า กิโลนะครับ สามถึงห้า กิโล เพราะว่าบ่อใหญ่ของเราเนี่ยมันเป็นบ่อสามคูณห้านะ แก้ไขครับ เป็นบ่อสามคูณหกเมตรนะครับ มันก็เลยจะต้องใช้เกลือเยอะนิดนึงนะครับ นี่ครับ